จากคำให้สัมภาษณ์ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร บอกถึงความคืบหน้าเรื่องการผลักดันนโยบายเปลี่ยนที่ดิน สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้เป็นโฉนด เพื่อให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงแหล่งทุนนั้น ก็เป็นสิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัสยืนยันว่าสามารถออกเป็นรูปแบบกฎกระทรวง เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้ชาวเกษตรกร โดยเตรียมหารือจังหวัดนำร่องแล้วเดินหน้าขับเคลื่อนเป็นโมเดลในแต่ละจังหวัดต่อไป แต่จากประเด็นเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนด ทำให้ปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตแกนนำพรรคอนาคตใหม่ ต้องออกมาแสดงความเห็นผ่านทวิตเตอร์ว่า ได้คาดการไว้ล่วงหน้า รอบนี้คุณธรรมนัสจะกลายเป็นรัฐมนตรีที่มีผลงานชัดเจนเป็นรูปธรรม พร้อมกับมีวิธีทำงานแบบได้ใจนักการเมืองจากทุกพรรคในขณะที่เป้าหมายของการถูกโจมตีแบบสมัยที่แล้ว ก็ค่อยๆลดลงไปตามขนาดพรรค เพราะบทบาทในรัฐบาลทำให้คุณธรรมนัสทำงานได้สะดวกสบายขึ้น ถ้าคุณธรรมนัสแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน และราคาพืชผลได้ จะตีฐานคะแนนของหลายๆพรรคได้ แต่หากย้อนไปในช่วงหาเสียงเลือกตั้งก่อนหน้านี้ก็เป็นพรรคก้าวไกล เคยเสนอนโยบายที่ดินก้าวหน้า โดยหนึ่งในนั้นคือนโยบายเปลี่ยนที่ดิน สปก.เป็นโฉนด นอกจากนี้พรรคก้าวไกลได้จัดทำร่างพรบปฏิรูปที่ดินเพื่อประชาชน มีหลักการที่จะเปลี่ยนที่ดิน สปก.ที่มีจำนวนอยู่กว่า สี่สิบ ล้านไร่ ให้เป็นโฉนดเอกสารสิทธิ์ให้กับเกษตรกรเช่นกัน แต่แนวทางเปลี่ยน สปก.เป็นโฉนดของร้อยเอกธรรมนัสครั้งนี้จะใช้วิธีการออกกฎกระทรวงซึ่งทำได้ทันที